สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Raft นะคะ ก็วันนี้เราก็คงจะทำภารกิจต่อเนาะ โอ้โอ เราเจออะไรเอ่ย มันคือ ปลาวาฬ ปลาวาฬน้องวาฬ โอ้โห <laughs> สัตว์ประกอบฉากนะคะ ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บทรัพยากรเพิ่มเพื่อที่จะมาต่อเติมเรือ แล้วก็ทำตะข่ายดักทรัพยากรให้มันเต็มตามที่เราวางแผนไว้นะคะ แล้วก็อาจจะทำเตาหลอมเพิ่มด้วย มันต้องทำแหละ เพราะว่า2อันมันไม่พอใช้ คือไอ้จะทำเยอะๆเลย อันนี้ก็ทำรังนกไว้ เผื่อบางทีเราไม่ได้ไปฆ่าปลาฉลามเนาะ โอเค เราก็วางได้เลยค่ะ เราพยายามวางไว้ไกลๆพื้นที่ที่เราเดินไปมาบ่อยๆนะคะ เพราะว่า นกเขาจะบินหนี เขาจะตกใจเวลาเราเดินไปใกล้ๆ เวลานกลงมานอนที่รังเนี่ย เราจะได้ขน แล้วก็ถ้าเราไปฆ่านกทัน เราก็จะได้เนื้อเอามาย่างกินด้วยนะคะ นกเขาจะไม่ให้ไข่เรานะคะ ถ้าเราอยากได้ไข่เราต้องไปจับสัตว์มาเลี้ยงค่ะ ซึ่งคงอีกนานเลย โอเค ทีนี้เรายังไม่มีรังเก็บของเนาะ เราก็มาสร้างรังเก็บของ อันนี้ต้องใช้เหล็กที่เราหลอมแล้วนะคะ ไปทำเป็นไอ้บานพับอะ แล้วก็เราก็จะได้กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ก็จะมีช่องเก็บของอยู่ทั้งหมด 20 ช่อง เยอะมาก คืออันนี้เป็นสิ่งที่แอร์เลือกว่าจะไม่ทำกล่องเล็ก เพราะกล่องเล็กมันเก็บได้แค่8ช่องเอง แล้วก็มันก็วางแล้วมันก็ดูใหญ่ๆรกหูรกตา รอทำกล่องใหญ่ทีเดียว แล้วก็ประหยัดทรัพยากรดีค่ะ ตอนนี้เราก็น่าจะมีเหล็กมากพอแล้วนะคะ แอว่าจะคราฟหอกเหล็กไว้ใช้แล้วแหละ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเราขาดอะไรไหม เรายังไม่ได้เลินเลย เราต้องเอาของไปรีเสิร์ชก่อน เขาใช้อะไรอะ ใช้น็อต เราก็มาเอาเหล็กอะมาคราฟเป็นน็อตนะคะ แล้วก็ เอาไปรีเสิร์ช โอ้ ได้หลายอย่างเลย หอกเหล็กมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ มี damage เยอะขึ้น ส่วน hook เหล็กเนี่ยก็จะทำให้เราขุดของได้เร็วขึ้นด้วย ก็ craft ไว้เลย คือปกติแล้วแอก็จะ craft สัก2อันแหละ อันนี้ฆ่านกก่อน เอาฉลามขึ้นมาพอดี คือตั้งใจจะมาฆ่านก เวลาเราฆ่านกเราก็ต้องวิ่งมา แล้วก็ประมาณ1แผ่นแพค่ะ เราก็แทงเลย เพราะว่าถ้าเราเข้าใกล้เกินไปเขาก็จะบินหนี เมื่อกี้นี้เราก็ได้ขนนกมาด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บสะสมกัน ตัดภาพมาที่เช้าเลยนะคะ แอคิดว่าแอจะทำเตาย่างอันใหญ่แล้วแหละ มาดูกันซิว่าของพอไหม อ้าว พอด้วย แล้วก็คราฟเลย วางเลยค่ะ มันก็จะทำให้เราย่างเนื้อได้เยอะขึ้น ก็คือวางได้3ชิ้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเราตกปลาเราได้ปลาใหญ่พวกแซลมอนกับ แคทฟิช มันก็จะย่างที่เตานี้ได้เลย ต่อไปเราก็จะทำขวดน้ำนะคะ เอาไวกูเข้ามา research เนาะ แล้วก็มาดูซิว่าของเรามีพอไหม ถ้าครบเราก็ทำเลยค่ะ ขวดน้ำนี้จะเก็บน้ำได้ทั้งหมด 5 unit นะคะ ส่วนแก้วน้ำจะเก็บได้แค่ unit เดียว เพราะฉะนั้นขวดน้ำก็จะดูคุ้มค่ากว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็ค่อยทำเครื่องกรองน้ำที่มันกรองทีเดียวแล้วได้ 5 unit ก็จะได้ใส่ได้เต็มขวดเลย เพราะว่าไอ้เครื่องต้มน้ำอันนี้มันต้มได้แค่ unit เดียว เดี๋ยวอนาคตเราก็จะเปลี่ยนเนาะ อันนี้เตาปิ้งเราไม่ได้ใช้ละ โยนทิ้งค่ะ <laughs> เขาว่าได้ใหม่แล้วลืมเก่า <laughs> โอเค เดี๋ยวคราฟขวดเพิ่มสักอีก1ขวดเนาะ เดี๋ยวอนาคตเราก็จะได้ใช้ เนี่ยเวลาเราเอาไปน้ำไปต้มมันได้แค่ unit เดียว เราต้องเททิ้ง เพราะฉะนั้นเราต้องอัปเกรดเครื่องต้มน้ำแล้วแหละ มันก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บของไปเรื่อยๆ เดี๋ยวของพอแล้วเราก็ค่อยมาคราฟกัน เอาละค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการลงไปฟาร์มของใต้ทะเลมา เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง น่าจะได้เตาหลอมเพิ่มนะ เพราะว่าได้ของมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะทำการเผาทรายเพื่อเอากระจกนะคะ เพื่อมาทำเครื่องกรองน้ำ แล้วก็จะทำเวทบริกไว้ทำเตาหลอมเพิ่มด้วยค่ะ ทำเยอะๆเลยเตาหลอมเราจะได้แบบมีเหล็กใช้ได้เพียงพอ เป้าหมายแอร์คงแบบเป็น10 10เตานู่นแหละ แล้วเราก็เอา มาตากนะ ให้มันแห้ง ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนที่เราเคยทำตอนแรก เดี๋ยวรอแห้งเราก็น่าจะได้เตาหลอมเพิ่มอีก2อันเนาะ ทีนี้ดูเหมือนว่ากระจกที่เราหลอมไว้เนี่ยได้แล้ว เราก็เผาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ เครื่องกรองน้ำซึ่งเรายังไม่ได้ research เนาะ ต้องเอากระจกเข้าไป research ก่อนนะคะ เราก็จะได้เครื่องกรองน้ำมา โอเค เราน่าจะ craft ได้ไหมเนี่ย น่าจะต้องรอกระจกเพิ่มอีก เพราะว่าใช้กระจกน่าจะ4อันนะ จากที่เรารอมาเราก็ได้กระจกแล้ว แล้วเราก็เผาเพิ่มไปเลยนะ โอเค ได้แล้วค่ะ คราฟเลยค่ะ หาที่วางเนาะ อันเก่าเราไม่ใช้แล้วเราก็เอาทิ้ง <laughs> หรือใครอยากจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ก็ได้นะคะ แต่บางทีแบบแอร์ก็รู้สึกว่ามันรกอ่ะ โอเค เราก็ตักน้ำมาใส่เครื่องกรองน้ำเราเลยค่ะ อันนี้มันก็เปรียบเสมือนว่ามันกรองจากแสงอาทิตย์เนาะ เราไม่ต้องใช้ฟืนมาเผาและ กรองครั้งหนึ่งมันก็จะได้น้ำทั้งหมด 5 ยูนิตนะคะ เต็มขวดพอดี โอเค ตัดมาตอนนี้ก็ เวทบริกของเราก็ได้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่เพื่อทำเตาหลอมเพิ่มอีก2อัน อาจจะต้องย้ายข้าวย้ายของหน่อย แต่ตอนนี้แพรแอก็ยังไม่ได้ขยับขยายเลย ก็น่าจะขยับขยายหลังจากนี้ เนาะ อันนี้ก็คราฟไปก่อน ตรงไหนวางได้ก็วางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยจัดทีหลัง เรายังจนอยู่ เรายังทำแพใหญ่ไม่ได้ <laughs> เอาค่อยๆขยับขยายนะ โอเค เราได้เตาหลอมเพิ่มมาแล้ว โอเคค่ะ เราก็ได้เหล็กมาเยอะแล้ว ก็จะทำสมอใหญ่กันเลย เวลาเราทำสมอใหญ่นะ เราก็จะต้องเจาะพื้นแพตรงกลางอะค่ะ เพื่อที่จะให้สมอมันหย่อนลงไปได้เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยย้ายทีหลังนะคะ เอาที่สะดวกสะดวกไปก่อน เรียบร้อยก็วางเลยค่ะ หมุนด้านที่เป็นมือจับมาใกล้ๆเราก็ดีนะคะ จะได้สะดวกเวลาเดินมาเราก็จะได้ทอดสมอได้เลย เดี๋ยวเราจะใช้ copper มาทำเป็น circuit board นะคะ เพื่อ research เตรียมพร้อมที่จะทำ receiver แล้วก็ antenna เมื่อเรา craft เสร็จแล้วเราก็เอามา research เลยค่ะ ก็จะมี antenna receiver แล้วก็ sprinkler เรียบร้อย แต่ตอนนี้เราก็ยังสร้าง2เครื่องนี้ไม่ได้เนาะ เพราะว่า2เครื่องนี้ต้องวางไว้บนชั้น2นะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาทำใบเรือนะคะ อุ๊ย ได้ skin เตียงนอนด้วย ทำใบเรือเพื่อบังคับทิศทางนะ เพื่อไม่ให้แพเราอะไปชนเกาะ ถ้าเกิดว่าแพเราชนเกาะเนี่ยทิศทางการเก็บทรัพยากรของตาข่ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศแล้วเราจะเก็บทรัพยากรได้น้อยลงนะคะ แล้วใบเรือก็ไม่สามารถเพิ่มความเร็วให้แพเราได้นะ ใช้ได้แค่บังคับทิศทางเฉยๆนะคะ ค่ำแล้วเดี๋ยวคราฟเตียงนอนดีกว่าค่ะ มี skin ให้เลือกตั้ง2แบบนะ มีแบบเปลแล้วก็เป็นเตียง ใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ ว่าใครอยากได้แบบไหน เดี๋ยวแอร์จะทำเป็นเตียงนอนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าในกล่องเรามีสต็อกขนนกเพิ่มหรือเปล่า น่าจะเยอะอยู่ เยอะเลย แล้วก็ตะปูก็ทำจากสครับ ได้แล้ว เราจะได้นอนแล้ว มันจะทำให้เราข้ามตอนกลางคืนได้นะคะ ถ้าเราเล่นหลายคน เราก็ต้องนอนพร้อมกันทุกคนนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเรานอน ก็ข้ามมาเป็นเวลาตอนเช้าเลย คราวนี้แอคิดว่าแอจะทำธนูไว้ใช้งานแล้วล่ะค่ะ คือบางครั้งเราเอาหอกไปฆ่านกมันก็จะใกล้เกินไป เราใช้ธนูยิงได้ เดี๋ยวจะเตรียมเอาไว้ก่อนเนาะ ใช้ไวกูนะคะ ก็คือสลายเอาไปเผา ตอนนี้ก็มีของครบแล้ว เราก็คราฟเลย แล้วก็มีลูกธนูอยู่2แบบนะคะ ก็คือธนูหินกับธนูเหล็ก ฉลาม ฉลาม อ้าว ได้เนื้อเลย โอเค เก็บข้าวเก็บของ เวลาฉลามกัดก็อย่าลืมซ่อมแพนะคะ แอดจะเลือกทำลูกธนูเป็นลูกธนูหินก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหล็กมีน้อยมาก เอาไว้ทำอุปกรณ์อย่างอื่นก่อนดีกว่า ก็คราฟไว้สักสแต็กหนึ่งติดตัวไว้นะ ลูกธนูเหล็กมันจะ damage เยอะขึ้นนะคะ เอาไว้รวยๆแล้วค่อย craft ดีกว่าเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ จนแอ้ทำตาข่ายเสร็จทุกช่องแล้ว คือที่บอกไว้ว่าจะทำยาวไป 26 ช่อง แล้วก็ทำ2ชั้นนะคะ ตอนนี้ทรัพยากรแอ้สะสมไว้ก็คิดว่ามีมากพอแล้ว แอ้ก็จะเริ่มขยับขยายแพแล้วนะคะ การสร้างแพก็ต้องเตรียมขวานด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทั้งสร้างและรื้อไปพร้อมๆกัน การสร้างแพเนี่ยของแอ้จะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มีเรื่องของเครื่องยนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะในอนาคตถ้าเราเดิน quest ตามเนื้อเรื่องเนี่ย มันจะสามารถใช้เครื่องยนต์ได้นะ เครื่องยนต์1เครื่องจะสามารถขับเคลื่อนแพได้ไม่เกิน100แผ่นนะคะ ถ้าเกินมาแค่แผ่นเดียวเครื่องยนต์ก็จะไม่ทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นเป้าหมายของแอ้คือจะสร้างแพไม่เกิน100แผ่นเพื่อใช้เครื่องยนต์แค่1เครื่องเท่านั้นค่ะ โดยที่แอ้จะสร้างแพ นี่ไปด้านกว้างประมาณนี้ 10 ช่องนะ ส่วนด้านยาวก็เท่ากับตาข่ายเลย ตอนนี้แอก็จะปูพื้นให้มันเต็มทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแอจะสร้างแพยังไงไม่ให้เกิน 100 แผ่นได้ <laughs> เพราะดูแค่นี้ก็ดูเหมือนอยากจะเกินแล้ว โอเคค่ะ เตรียมค้อนมาให้พร้อมเลย ตรงนี้แอก็จะทำเป็นพื้นลาดเอียงขึ้นไปนะคะ แบบนี้ ก็หลังคานั่นแหละ <laughs> แอจะทำเป็นชั้นลอยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำชั้นลอยยังไง แล้วก็ไอ้พื้นที่ระวางของมาข้างหน้าตรงเนี้ย แอจะรื้อออกให้หมดเลยนะ แต่ว่าเรายังรื้อตอนนี้ไม่ได้ เรายังใช้อยู่ โดยที่ตรงนี้แอจะสร้างเป็นพื้นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเว้นไว้1ช่อง แล้วก็สี่เหลี่ยม2ช่อง แล้วก็เว้น1ช่อง สี่เหลี่ยมอีก2ช่อง ไอ้ตรงที่เว้นไว้เนี่ย แอจะทำเป็นพื้นที่ใช้ไม้สามเหลี่ยมนะคะ ครึ่งแผ่นนะคะ แบบนี้ สร้างไว้ทำไม เพื่อให้มันเกิดบั๊กนะคะ เวลาเราต่อเสาแล้วเรารื้อเสาเนี่ย พื้นมันจะไม่พังลงมานะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอยู่ได้ยังไง ทีนี้ก็สร้างเสาเลยค่ะ แต่ว่าเถิบมานิดนึง เพราะว่าตรงนั้นเขามีที่ยึดแล้ว ตรงที่เราสร้างไม้สามเหลี่ยมควรจะติดกับเสาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีที่ยึดเนาะตรงนี้แอคิดว่าจะทำมากว้างมาแค่นี้ เดี๋ยวเพิ่มเสาตรงนี้หน่อย โอเค วางพื้นเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าแถวไหนเราใช้ไม้แผ่นสี่เหลี่ยมก็ใช้ยาวไป ส่วนแถวไหนใช้ไม้สามเหลี่ยม เราก็ใช้ไม้สามเหลี่ยมยาวไปเลยสังเกตนะคะว่าแผ่นไม้สามเหลี่ยมเขาจะอยู่ติดกับเสาอยู่ฝั่งหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็คือเอาไว้ให้เขาได้ยึดไว้ เดี๋ยวเวลาเรารื้อออก เขาก็จะไม่พังนะ จริงๆ ถ้าเราคิดว่าเราจะสับสนเรื่องการแบ่งช่องว่าตรงนี้สี่เหลี่ยม ตรงนี้สามเหลี่ยม แก้ปัญหาโดยใช้แผ่นไม้สามเหลี่ยมทั้งหมดเลยก็ได้นะ สำหรับเพื่อนๆที่งง เอาละค่ะ เราจะมาทุบเสาทิ้งแล้ว เอาขวานจามเลย เห็นไหม พื้นไม่พังค่ะ ยังอยู่ดี เราก็ เอาออกให้หมดเลย เวลาเราจะรื้อของนะคะ เราต้องรื้อจากด้านบนลงไปข้างล่าง ถ้าเราไปรื้อพื้นก่อน เสาจะพังเลยนะคะ เราจะไม่ได้ของที่สร้างเสาคืนนะ คราวนี้แอดก็จะรื้อพื้นที่อยู่ข้างล่างออกนะคะ เพราะว่าเราทำชั้นลอยไว้แล้ว ตีกรอบแพซะหน่อยว่าเราจะมีขอบเขตที่ตรงไหนบ้าง แอดก็จะเอา ยาวๆจนเท่ากันกับตะข่ายเลยอะค่ะ ประมาณนี้นะ ก็จะสร้างมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ชั้นลอย แล้วก็เดี๋ยวเราจะทยอยเก็บของตรงนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะเริ่มสร้างพื้นเนาะ แอดจะเอาเครื่องกรองน้ำมาวางไว้ขอบขอบแพนะคะ แต่ก็ระวังฉลามมากัดแพ ด้วยแล้วกัน เผื่อมันร่วงลงไป เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำเข้าไป มันจะได้สะดวกเนาะ เราจะไม่ได้วิ่งไกลที่จะโอ๊ยวิ่งมาเติมน้ำอยู่ฝั่งนี้ แล้วเครื่องกรองน้ำอยู่อีกฝั่งโน้น เน้นความสะดวกสบายดีกว่าค่ะ เอาไว้ใกล้ๆขอบแพเนาะ ย้ายข้าวย้ายของค่ะคราวนี้ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็ว่างแล้วเนาะ เราก็สร้างเสาได้ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็วางเสา วางแผ่นไม้เหมือนเดิมนะ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมตามช่องของเขา ก็จะทำยาวไปตรงนู้นเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแพแอดจะมี100แผ่นจริงๆหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะมีกล่องเก็บของขวางทางเนาะ เดี๋ยวก็จะทำการย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะ โอเคค่ะ แอร์ก็จะทำแพต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเนาะ ตามที่บอกไว้ สำหรับ EP นี้แอร์ก็จะขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอไปสร้างให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะเอามาอวดเพื่อนๆอีกทีนึง สำหรับใครที่มีเทคนิคในการเล่นดีๆก็สามารถแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ